แม่ลูก เอาจักบาทเสีย
ได้กว่าครับ
แม่ลูกเอาจักบาท
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าลูกผู้ แม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
ผสมสามเดือนแล้วครับ แต่ว่ามั่นใจว่ามีแต่ว่าท่านตรวจครับ
ครับผม สามสามหมื่นห้าป่ะก่อน
ครับ
เครื่องดำ แม่ลูกครับ งาม
เนื้อสดสดดีขมขมหันบ่ขม
สูงร้อยสี่
ร้อยสี่สิบสาม
เออ
สี่สิบสาม
ลูกมันลูกไผอ่ะ
ลูกสามหนึ่งครับ
สามหมื่นห้าต่อรองได้ ฝากเบอร์เสีย
ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ฝากเบอร์
ศูนย์หกสอง
ว่า
ห้าแปดหก สองศูนย์เก้าสอง
อ้าวมันมาเด้อเสียเด้อ
ครับผม
นี่ใครสนใจครับ งามๆ
เอานะครับ